สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ Ride Hub ช่องที่นำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ระบบป้องกันประเทศและนวัตกรรมทางยุทธวิธีจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ชมชาวไทย วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหนึ่งในอาวุธต่อต้านรถถังที่ล้ำหน้าที่สุดในสงครามยุคใหม่ นั่นก็คือยาเวลินปี 2025 ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถัง ยาเวลินคือระบบขีปนาวุธแบบยิงจากบ่าที่สามารถพกพาโดยทหารราบ ใช้งานง่ายและทรงประสิทธิภาพเป็นอาวุธที่เปลี่ยนเกมการสู้รบบนภาคพื้นดินโดยสิ้นเชิง เพราะช่วยให้ทหารราบสามารถทำลายรถถังหนักได้ด้วยความแม่นยำสูง เดิมพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา และในรุ่นปี 2025 นี้ได้รับการอัปเกรดอย่างมากทั้งด้านระบบนำวิถีระยะยิงและระบบจับเป้าหมายขั้นสูง สิ่งที่ทำให้ยาเวลินโดดเด่นอย่างแท้จริงก็คือระบบ ยิงแล้วลืม หรือ Fire and Forget ซึ่งหมายความว่าเมื่อทหารล็อกเป้าหมายและยิงขีปนาวุธออกไป ตัวขีปนาวุธจะนำวิถีไปยังเป้าหมายเองโดยไม่ต้องให้ทหารควบคุมต่อเนื่อง ทำให้สามารถหลบเข้าที่กำบังได้ทันที เพิ่มความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการถูกตอบโต้ ในรุ่นปี 2025 นี้ขีปนาวุธยาเวลินสามารถยิงได้ไกลถึง 4.5 กิโลเมตร จากเดิมที่ยิงได้ราว 2.5 กิโลเมตร ระยะยิงที่เพิ่มขึ้นนี้เป็นข้อได้เปรียบสำคัญ โดยเฉพาะในภูมิประเทศแบบเปิดหรือพื้นที่ภูเขาทางภาคเหนือของประเทศไทย อีกทั้งยังเหมาะสำหรับการรบในพื้นที่ป่าทึบที่ต้องการความแม่นยำในการยิงเพียงครั้งเดียว อีกคุณสมบัติหนึ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญคือระบบการโจมตีจากด้านบน หรือ Top Attack ซึ่งตัวขีปนาวุธจะพุ่งขึ้นสูงก่อนจะถมลงโจมตีเป้าหมายจากด้านบน ซึ่งเป็นจุดที่เกราะของรถถังบางที่สุด จึงสามารถทำลายรถถังที่ทันสมัยที่สุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยาเวลิน 2025 ยังมาพร้อมกับระบบกล้องตรวจจับภาพความร้อนและระบบจดจำเป้าหมายอัตโนมัติ ทำให้สามารถตรวจจับรถถังของศัตรูในเวลากลางคืน หรือในสภาพอากาศเลวร้ายอย่างหมอกหรือควัน สำหรับกองทัพไทยที่ต้องปฏิบัติงานในพื้นที่ป่าทึบหรือมีทัศนวิสัยต่ำ ระบบเหล่านี้ถือว่าจำเป็นอย่างยิ่ง ประเทศไทยมีแผนในการปรับปรุงกำลังรบภาคพื้นดินอย่างต่อเนื่อง และยาเวลินก็ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบอาวุธที่เหมาะสมมาก ด้วยความคล่องตัวความแม่นยำและประสิทธิภาพการทำลายล้างสูง ทำให้ทหารราบสามารถ